สวัสดีครับน้าเอกครับส่งงานติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ตัวสวิตช์ปรับไฟหน้าจอนะครับรถน้องช้างคันนี้ เคยติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้ามาแล้วนะครับตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยจะเป็นกรดูดล่างวันนี้มาเปลี่ยนชุดใหม่ของเดิมเสียนะครับพัง ก็เปลี่ยนใหม่ของ Dr.Door เปิดปิด3รูปแบบนะครับไม่ได้มีเซ็นเซอร์เท้าเปิดจากรีโมทก็กด unlock ค้างไว้ครับ ตัวนี้เป็นกรดูดบนปิดนุ่มปิดเงียบนะครับ ของเดิมโช้คนะครับจะกลับหัวจะร้อยสายไฟโช้คเข้าตรงนี้นะครับแต่รุ่นใหม่เนี่ยจะเจาะข้างแล้วนะฮะแล้วก็สวิตช์จะเป็นในเบ้าตรงรุ่นตอนนั้นสมัยนั้นก็จะเป็นเจาะแบบนี้ครับ รุ่นแรกๆกดปิด กดค้างไว้เช่นกันครับ ก็จะปิดแบบนุ่ม soft close นะฮะ ปิดนุ่มมาก มือบีบเดิมใช้งานได้ตามปกติครับ กดปิด ไม่กระแทกนะครับ แล้วก็สวิตช์ภายในรถเนี่ยของเดิมจะติดตั้งไว้ตรงบริเวณใต้คอนโซลแอร์นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ วิธีการก็คือให้กดค้างนะครับ เป็นแบบ safety เพราะนั้นเผลอพลาดไปโดนปุ่มเนี่ยมันจะไม่ทำงาน เดี๋ยวลองฟังเสียงปิดข้างในรถนะครับ ไม่กระแทกเลยนะฮะ แล้วก็ รายการที่2ก็จะเป็นสวิตช์ปรับไฟหน้ารถนะครับแบบนี้ ของเดิมใน Pajero Sport เนี่ยจะเป็นแบบไฟออโต้นะครับมีก้านปรับด้านหลัง อันนี้เราแบบปรับ manual ได้นะครับ ให้ดูไฟนะฮะ ตอนนี้เบอร์0เบอร์5นะครับไฟลงมาแล้ว ทั้งหมด10ระดับนะครับ ก็ขอบคุณน้องช้างครับสนใจติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้า ปรับไฟหน้า manual นะครับสวิตช์ปรับไฟหน้าก็ติดต่อน้องเอกได้ครับ ที่เบอร์โทร 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ มาร้านเรานะครับ search พิกัด Google Map ตามชื่อนี้ได้เลยครับ Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ